สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ จะมาแนะนำเครื่องพ่นละอองฝอยสะพายหลัง SOLO PORT สี่สามนะครับว่าเครื่องพ่นละอองฝอย SOLO PORT สี่สามตัวนี้นะครับ มีประสิทธิภาพในการใช้งานอย่างไร แล้วก็สามารถใช้ในการกำจัดแมลงได้อย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เครื่องนี้นะครับนำเข้ามาจากประเทศเยอรมันครับ โดยที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนให้จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นานครับ สามารถใช้งานได้ ห้าถึงสิบ ปีเลยนะครับ ถ้ามีวิธีการดูแลรักษาที่ถูกต้องนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้งใส่น้ำยากำจัดแมลงครับ ตัวนี้จะเป็นแท้งใส่น้ำมันเชื้อเพลิงครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็เราสามารถใช้ได้ทั้ง เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า นะครับ ก็อย่าลืมผสม auto lube ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ผสม auto lube น้ำมัน auto lube เนี่ยจะทำให้เครื่องเสียเร็วนะครับ ครับ แล้วก็ตัวเครื่องนี้ครับก็จะเป็นการสตาร์ทโดยการดึงครับ ดึงประมาณ สองถึงสาม ทีครับ เครื่องก็จะติดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายไว้พ่นสารเคมีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับปล่อยไอเสียของตัวเครื่องมานะครับ ก็ตรงนี้ก็ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ในงานได้ทั้งราชการเอกชน ใช้ทางฟาร์มหมูฟาร์มไก่หรือว่าทางโรงสีข้าวก็ได้ครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทั้งกำจัดยุงกำจัดแมลงกำจัดมอด หรือว่ากำจัดแมลงตามศัตรูพืชรวมถึงสามารถใช้ผสมกับน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในการกำจัดพวกเชื้อไข้หวัด เอช วัน เอ็น วัน หรือว่าไข้หวัดนกได้นะครับ ก็เรียกว่าสารพัดประโยชน์นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดอยากเห็นเครื่องหรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็สามารถโทรมาสั่งซื้อที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้นะครับ ทางเราก็มีศูนย์ซ่อมอยู่กระจายทั่วประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถส่งสินค้าได้ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะครับ ก็นี้ขอขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ